เนี่ยเขาท้าดวลกันนะ
สี่โรงเรียนนะฮะกรุงเทพ2โคราช2
ครับ ตัวแทนกรุงเทพวัดสุทธิวรารามแล้วก็วชิรธรรมสาธิต
โคราชก็มีสุรนารีวิทยาและก็ราชสีมาวิทยาลัย
ใช่ครับจะประชันกันอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
ครับ
ใครสำหรับที่อยากจะไปชมไม่มีบัตรไม่ทันแล้วบัตรเต็มเรียบร้อย
แต่มีถ่ายทอดสดนะ
ใช่เขาจะไลฟ์เดี๋ยวทางกทมเขาคงบอกช่องทางกันอีกทีหนึ่ง
แล้วก็มีไทย PBS มีกทมเขาก็ไลฟ์สดด้วย
อ๋อทาง TBS ทำด้วยนะฮะแล้วก็กทมด้วยนะฮะ
ใช่ฮะ ครับ
เราไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับผมเนี่ยเรียนวัดสุทธิวรารามที่แห่งนี้เนี่ยเมื่อโรงเรียนมัธยมตอนม.ปลาย
ครับ อ๋อ แล้วกลับไปเยี่ยมถิ่นเก่า
ใช่ครับเนี่ยแล้วบรรยากาศเนี่ยมันก็จะคุ้นชิน
ฮะ
เวลาเลิกเรียนเด็กเขาก็จะซ้อมเครื่องเป่าซ้อม วงดุริยางค์ใต้ถุนตึกอะไรอย่างนี้เป็นภาพปกติ
อ๋อ
ซึ่งนะฮะ เห็นบอกว่าทางโรงเรียนวัดสุทธิเนี่ยเขาก็มีการเตรียมเพลง
ครับ
ที่ เป็นตัวแทนกทม
อ๋อก็ต้องเป็น
มันไม่เล่นเพลงนี้ก็ไม่ได้
เพลงเกี่ยวกับกรุงเทพมหานคร
ใช่ครับ
ส่วนที่ผมไปโคราชก็มีเหมือนกันฮะมันต้องมีเพลงกิมมิคที่เป็นตัวแทนของแต่ละจังหวัด
ครับ
ลองดูบรรยากาศการซ้อมบางช่วงนะฮะทั้งสองโรงเรียนนี้ฮะ
ครับ โอ้
อืม
ตัวแทนโคราชก็ต้องร้องเพลงกราบเท้าย่าโม
ใช่ใช่ประจำจังหวัด
<laughs> ของคุณสุนารีราชสีมานะฮะ ก็นี่เราให้ดูเป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มก่อนนะ
แต่บอกเลยว่าที่เราให้ดูเนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะ
ผมบอกเลยว่าทีเด็ดกว่านี้เยอะ
ครับ
เขาเต็มที่กันอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็การซ้อมเนี่ยตอนเราไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนนี้รับรองว่าพร้อมกว่าเดิมแน่นอนความพร้อมทั้งสองวงนะครับวัดสุทธิวรารามมีนักดนตรีกว่า60ชีวิตที่ลงซ้อม ภาพเหล่านี้ก็นะซ้อมกันทุกวันฮะหลังเลิกเรียนวันเสาร์ก็มาซ้อม conductor ผู้ฝึกซ้อมก็ไม่ใช่ใครอื่นครับเป็นรุ่นพี่ ที่เคยเรียนที่นี่ครับชื่อว่านายสรพจน์วรแสงหรือว่าพี่สอ และที่สำคัญคืออะไร conductor ผู้ควบคุมวงของสุรนารี ที่ถือว่าต้องมาประชันกันเนี่ย
ครับ
เด็กวัดสุทธิ
อาจารย์จุนนี่ฮะที่นี่ฮะเป็น conductor ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยอาจารย์จุนเนี่ยเป็นศิษย์เก่าวัดสุทธิแล้วก็เป็นรุ่นน้องพี่สอเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ
โอ้โหนี่มันมีความเชื่อมโยงกันนะ
ใช่มันมีความเกี่ยวข้องกันนะแต่เห็นบอกว่า แม้ว่าจะเป็นศิษย์เก่าวัดสุทธิใช่ไหมแต่คุณจุนเขาบอกว่าไงนะ
คุณจุนเนี่ยอาจารย์จุนเนี่ยนะฮะเขาบอกเลยว่าถึงแม้จะมีความสัมพันธ์ตัวเองเป็นศิษย์เก่าก็จริง
ครับ
แต่ตอนนี้อยู่ในนามของสุรนารีวิทยาจะมาเยือนกรุงเทพมหานครอาจารย์จุนบอกเลยว่าจะเป็นลักษณะของการที่กลับไปเจอกับเพื่อนเก่า
ครับ
ได้สานสัมพันธ์นะฮะคงไม่ถึงขั้นเอาเป็นเอาตายนะจะต้องแข่งแบบว่าให้ชนะกันไปข้างหนึ่งไม่ใช่
ครับ
แต่ถ้าถามเลยว่าแล้วที่ไหนเล่นดีกว่ากรุงเทพก็ถามว่าดีไหมดีแต่อาจารย์จุนบอกเลยสุรนารีดีกว่าแน่นอนฮะลองฟังดูครับ จบจากวัดสุทธิ
อ๋อใช่ครับใช่
แล้วก็มีไปประชันกับ
อ่าครับ
โรงเรียนเก่าตัวเองศิษย์เก่านะตัวเองก็เติบโตมาจากตรงนั้น
ใช่ครับ ใช่
ความรู้สึกเป็นยังไง
จริงๆ ก็เหมือนผู้จัดการทีมฟุตบอลเนาะ
ครับ
คือเรามาจากสโมสรนี้แต่ว่าเราต้องมาสอนอีกสโมสรหนึ่งก็ต้องทำเต็มที่ในงานก็เรียกว่าถ้ายังไงครับถ้าพูดกันแบบบราฟกันสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะก็ทุกทีมก็ดีหมดนะครับในกรุงเทพแต่ว่าเราจะพยายามดีกว่านะครับ